เส้นทางที่จะทำให้คนเราเนี่ยรวยง่ายที่สุดนะ ถ้านอกจากการมีผัวรวยเนี่ยก็คือการถูกหวยเลยนี่แหละ
ฮะ
<laughs> คือ
<chuckles>
ต้องบอกว่าทุกคนนะก็คือหวังเนาะเพราะว่าเราจะเห็นว่าทุกงวดก็จะมีคนรวย
ครับ อืม
ใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งอยากให้เป็นเราที่เป็นแบบนั้นบ้าง
ครับ
ทีนี้ก็เลยจะถามว่าราศีไหนบ้างที่แบบครึ่งปีหลังนี้เนี่ยจะมีดวงแบบรวยแบบไม่ทันตั้งตัวแบบโชคลาภแบบวิ่งเข้าใส่ปังๆ ลงทุนน้อยได้เงินเยอะ
ครับ ครับก็คือเรียกได้ว่าอ่าเงินหล่นทับโดยที่ไม่ได้ต้องทำอะไรมากนะฮะ
อืม
คือหนึ่งราศีคือราศีกันย์ครับผม
ราศีกัน
ราศีกันย์เนี่ยคือมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับเพราะที่เพราะว่าดวงราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมีผลกระทบในเรื่องของการเงินเยอะมีหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เหมือนฟ้าประทานเรื่องการเงินให้
อือหือ อ่าฮะ อืม อือหือ
นะครับมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้จากเงินก้อนใหญ่ๆซึ่ง
อืม จากเงินก้อนใหญ่
ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาจากการทำงานใช่ไหมฮะหรือรายได้ประจำนะครับมันอาจจะมาเรื่องของโชคหรือ
ๆอ่าฮะ ครับ อือหือ
อยู่ดีๆมีการลงทุนใหม่ๆแล้วได้เงินเข้ามาทีหนึ่งเยอะๆครับผม
อือหือ แต่ว่ามันจะไปถูกใช้สอยในเรื่องของการปลดหนี้ เพราะว่าพอปลดหนี้ได้ปุ๊บเนี่ย
ครับผม
การเงินของคุณก็จะคล่องขึ้นจะมีเงินเหลือ
ใช่ ใช่ครับ
ให้มาใช้กับตัวเอง เพราะว่าเข้าใจเนาะว่าคนเป็นหนี้บางทีอะเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มันก็ต้องเราก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆพลังงานของการใช้หนี้อะแต่ถ้าเกิดว่าหนี้ก้อนนี้เฮ้ยเราไม่ต้องจ่ายแล้ว
ฮะ ครับ อืม
มันก็จะกลายเป็นเงินเก็บหรือว่าเป็นเงินที่เราได้ใช้จริง
ครับ ใช่ มันต้องมีหนทางในการที่เคลียร์หนี้ไปได้ครับผมราศีกัน
ๆอืมอ่ะต่อเลยค่ะ
ราศีพฤษภนะฮะราศีพฤษภเขาเรียกว่าโชคหล่นทับนะครับโชคนี่คือทุกด้าน
อืม อืม
นะครับผมถ้าหากว่าใครคาดหวังเรื่องไหนก็ได้สิ่งนั้น
อืม
ถ้าคาดหวังเรื่องโชคก็เป็นปีทองที่จะได้โชคใหญ่
ครับ
ครับผม
โชคใหญ่ คือแบบ สองตัวสามตัวตรงหรือถึงขนาดแบบใกล้เลย
ก็ ปกติเคยได้เท่าไหร่ก็จะมากกว่าเท่านั้นไปหลายเท่านะครับ
แต่ขีดเส้นใต้นะ
ครับ
คือคนที่แบบบอกว่าอยากจะถูกหวยอยากจะรวยด้วยอ่าลอตเตอรี่ต่างๆเงี้ยแต่ถ้าคุณเล่นแบบจุบจิบอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าเราก็จะมีทั้งแบบเอ็ม
<chuckles>
อาร์ ที และ บี ที เอส เนาะสมมุติถ้าคุณเล่นแบบจุบจิบ คุณก็ได้จุบจิบอ่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่การลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นคือถ้าเราถ้าดวงจะได้ก็ต้องได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ไม่เกี่ยวกับซื้อเยอะซื้อน้อยอ่า
อ่า อ๋อ โอเค อ่ะ ไปต่อ
ราศีถัดไปคือราศีกรกฎนะครับ
อุ๊ยกรกฎ
ราราศีตัวเองอีกแล้วเหรอครับน้องนัท น้องนัทเหมือนจะได้หลายหัวข้อนะ
สาธุ สาธุสาธุ
<chuckles> ฮะ
สาธุ รับไปก่อนเห็นไหม
กรกฎนี่คือเด่นเรื่องโชคลาภเลยเพราะว่ามีอิทธิพลของดาวพฤหัสโคจรเข้าทับตำแหน่งเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภลาภลอยนะครับ
อือหือ
หรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หมดนะครับครับ
อือหืออ่ะ ซื้อติดติดไว้หน่อยเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าโชคหรือว่าสิ่งต่างๆ มันจะพุ่งเข้าหาเราตอนไหน
กรกฎเนี่ยดาวการเงินเขาจะไปเด่นช่วงปลายปีเพราะว่าตำแหน่งจุดการเงินคือดาวอาทิตย์อาทิตย์อยู่ในตำแหน่งช่วงปลายราศีของกรกฎนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชาวกรกฎเนี่ยช่วงสิ้นปีมันจะเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่แบบตูมตามครับ
อ๋อ อือหือ ว้าย ขอให้ได้หลายทางเลยค่ะสาธุ
ครับ
สาธุ สาธุ อ่ะ
<laughs> ราศีตุลครับผม
ราศีตุล
ครับราศีตุลเมื่อกี้เป็นหนึ่งในราศีที่ยิ่งมูยิ่งรวยนะครับพอไปมูมาแล้วเนี่ยเขาก็จะได้โชคนะครับมันก็จะสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นราศีนี้จะเด่นเรื่องการได้โชคจากการที่ไปมูไปไหว้พระนะครับ
ค่ะ อือหือ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คุณก็อย่างที่บอกว่าเอามูที่คุณแบบสบายใจ
ครับ ครับ
ชื่นใจแล้วก็อย่าลืมประเมินด้วยว่า
ครับ
ท่านส่งให้หรือเปล่าเออ
ฮะ ก็ต้อง
นิดนึง
<chuckles>
อ่าโอเคไปต่อครับ
ฮะ ราศีถัดไปราศีกุมนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสเด่นในเรื่องการเงินรวมไปถึงเรื่องของการได้ทรัพย์สินขนาดใหญ่นะครับบ้านรถที่ดินหรือว่าสิ่งของต่างๆที่เข้ามาในช่วงปีนี้มันเป็นปีที่คุณจะได้ทรัพย์นะครับขึ้นมาเก็บนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีหนทางที่ทำให้มีเงินเข้ามานะครับเรื่องของโชคก็เด่นในราศีนี้ด้วยครับ
นะฮะ ครับ อือหือ อืม พอได้โชคปุ๊บก็อาจจะแปลเปลี่ยนไปเป็นสิ่งสิ่งนั้น
ใช่
ที่พูดมาข้างต้นทั้งหมดเอออันนี้ก็คือปังอยู่
ครับผม ถูกต้องครับ ก็เคยไปเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งนี้จะทำให้มีโชค
อืม แปลเงินแปลเงินเป็นสินทรัพย์ต่อไปเพราะว่ายังต้องบอกว่าบางคนน่ะคือมีเงินน่ะมีเงินสดอ่ะ
ครับผม
แบบไหลออกนะแต่พอแปลเปลี่ยนเป็นแบบสิ่งต่างๆบ้านรถนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ อันนี้เป็นเทคนิค
เออมันก็จะคลองอยู่ได้
ใช่ครับคือเหมือนแบบว่ารู้จักวิธีการเก็บเงินบริหารเงินของตัวเองถ้าเป็นตัวเลขอาจจะเก็บไม่อยู่ก็แปลงไปเป็นทรัพย์สินเพื่อให้ตัวเองเก็บความมั่นคงตรงนี้ได้ครับ
เอา อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ราศีถัดไปราศีมังกรครับ
มังกรนี่มาตลอดเหมือนกันนะ
มังกรก็เด่นฮะมังกรนี่เขาเป็นเขาเรียกว่าดาวดีโคจรในตำแหน่งที่ดีทั้งปี
อือหือ
นะครับเลยส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยลงทุนเด่นโชคลาภดีครับผมก็เป็นปีที่ได้ทั้งเรื่องของการลงทุนใหม่เรื่องของโชคลาภใหญ่ๆครับ
อือหือ อืมหรืออาจจะได้โชคลาภมาแล้วก็มาต่อทุนของการลงทุนอีกก็จะยิ่งปังแบบสมมติขายของได้ประมาณนี้แบบมีออเดอร์แค่นี้แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มทุนก็อาจจะได้เงินเพิ่มกว่าเดิมชาวมังกรก็คือจะยิ่งปังกว่าเดิมอีก
ใช่ ครับ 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 ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าขอสรุปให้อีกทีว่ามีกี่ราศีบ้างค่ะ
มังกรกุมตุลกรกฎพฤษภกันนะครับ
อืม เน้นย้ำในเรื่องของโชคลาภเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ลงทุนน่ะ
โชคลาภ ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน
ก็ถ้าไม่เสี่ยงก็อาจจะไม่ได้เลย
เออเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ลองเสี่ยงโชคแต่เราก็ไม่ได้แบบบอกว่าหุ้ยคุณจะต้องเล่นตลอดเวลาแต่คือทุกคนเล่นอยู่แล้วอ่ะเออแบบบางคนแบบว่างมงายปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ครับ ฮะ ก็เป็นนิดนึงขำๆแต่ว่าหลักๆคือคนโชคดีเขาก็จะมีโชคจากในด้านต่างๆด้วยเช่นกันนะครับก็ลองดูเผื่อมีแนวโน้มในด้านต่างๆที่เข้ามาครับ
อืม ใช่ เพราะว่าบางคนน่ะโชคดีบางคนโชคดีจริงๆนะคือแบบเล่นก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกอาจเราจะเห็นว่าคนที่แบบเขาเรียกนะอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ใช่สายเล่นโดยตรงแบบเล่นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็คือตุ้มเลย
ครับ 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 ใช
เพ่ราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่โชคดีคุณต้องอยู่ในราศีพวกนี้คุณต้องกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์อย่างเช่น
กดไลค์กดแชร์
น้องนัทเนี่ยกรกฎใช่ไหมน้องนัทก็จะรู้ว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเรามีโชคเรื่องอะไรคนเรามีโชคไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ อืม อ่า
น้องนัทอาจจะมีโชคในเรื่องของงานอ่างานน้องนัทเด่นขึ้นมาถูกไหมแต่บางคนเขามีโชคเรื่องการเสี่ยงโชคเขาก็ไปเด่นเรื่องนั้นครับ
อ่า ใช่ อ่าฮะ เออโอเค
แต่เป็นปีของเขา
อ่ากดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
ใช่ครับครับ